เขาเขาแต่ก็กินกินไป เขาถึงมา นู่นเจ้าของนาขับรถ ไถอยู่นู่นน่ะตัดฟางอยู่นู่นน่ะไปเขาอย่างงี้
เยี่ยวด้วยเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ ออกออก
อืมฟัน
ลมเข้า
มีได้ไงอ่ะ
ไม่แน่ใจเลยอ่ะ ใช่นายโอเปล่า นายโอ
อยู่หลังฮอนด้า กลับลำก็กลับไปได้ รถรถตู้ร้านเราด้วย
หน่อยดิ ขึ้นหน่อยดิ
ไม่แน่ใจเลยอ่ะ ใช่นายโอหรือเปล่า นายโอ
เอาไปอยู่บนรถไป
ของผมเป็น
เราก็ได้
ไม่แน่ใจเลยอ่ะ ใช่นายโอหรือเปล่า นายโอ
ส่วนหนึ่ง สองสี่ แยกมาหนึ่ง
ผ่านแถวนี้มันยังไม่มีควันมันจะเผาจากเมื่อคืนได้ไงล่ะครับ
เออ อันนี้เผาตั้งเมื่อคืนนี้แล้ว
ไม่เอาที่มันลุกอยู่เนี่ย
เออ
พี่รู้จักคนเผาไหมหรือว่าเป็นทีมงานพี่
แต่ผมมาเช้าผมก็เห็นไฟมันลุกอยู่เร็วเนี่ยผมก็อัดอยู่เนี่ยจุดอยู่เนี่ย
แล้วพี่มีเบอร์ไหม
มีเบอร์เจ้าของเนี่ยเนี่ยแต่เจ้าเนี่ยเขาไม่ได้จุดเนี่ยเจ้านี้เขากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งนู้น
เนี่ยกำลังมากำลังมา
เขาอัดฟางอยู่เขาจะมาจุดยังไงเรา
เอาง่ายๆใครที่ว่าจ้างให้พี่มามารับอันนี้ผมขอเบอร์ผมขออะไรจะได้ติดต่อประสานงาน
อืม
มันน่าจะจุดคนละที่อย่างนู้นกับฝั่งนู้นไป
เอออันนู้นก็ฝั่งอันนู้นอันนี้ฝั่งอันนี้ แล้วมาเข้าฝั่งอันนี้เลย
แต่แต่พี่ไปทำอะไรอ่ะ
มาอัดฟาง
อัดวางเหรออ๋อเขาจ้างเหรอ
อ่า
ฮะ
ไม่ได้จ้างเขาให้ผมอัดฟรี
อ๋อ
เขามาบอกให้บอกให้ผมก็ไม่รู้เจ้าของหรือ
คนคนที่ให้มาอัดคือใคร
ครับ
ก็ไม่รู้จักเขาอ่ะ
มีเบอร์โทรไหม
มีเบอร์เจ้านี่
อ่า
เอ้ยน็อตมีเบอร์เจเบอร์บอกเบอร์เจมัน
อ๋ออ่ะ คนเนี้ย ใช่ไหม เครื่องอ๋อของชาวบ้านเขาใช่ไหม เดี๋ยวฝากผู้ใหญ่ด้วยนะ หาตัวให้ได้
ผิดกฎหมายนะ
ครับ อย่างเงี้ยรถผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้นะพี่
นี่ชนชนกันมุนอีกปุยนั่นแหละ
อ๋อช่วยกันเหรอพี่
ชนแล้วนั่นน่ะสามคันสี่คันหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้ข้างหน้ามันมองไม่เห็นมันก็ชะลอชะลอข้างหลังมาไม่รู้มันก็ตามสามคันหนึ่งน่ะสี่คันหนึ่ง
ครับ อืม
ผมก็เกือบแล้วผมไปต่อสิบล้อคันนั้นน่ะข้างหน้าผมถอยออกมา
อ๋อพี่ขับรถสิบล้อเหมือนกันเหรอ
นี่ของผม
อ๋อขับอยู่จอดอยู่นี่
ครับ
อันตรายนะพี่นะ จะจะปากบอกพวกจุดไฟยังไงพี่
โอ้ผมไม่รู้จะฝากไงไม่รู้จะของไงผมไม่ใช่วิ่งอยู่แถวนี้ครับผม
อ่า
ขับอยู่ชลบุรี
อ๋อ
ผมมาช่วยเขาแต่ผมไม่รู้จักไปทางผมเคยวิ่งเส้นนี้ไงผมเลยมา
ครับ
ผมก็เกือบชนแล้วเมื่อกี้เนี่ย มีคันหนึ่งข้ามข้ามข้ามเลนมาหาผมเนี่ย
อ๋อ ครับ
เกือบชนกัน
อ๋อ
แต่ไอ้คันนั้นชนสามคันซ้อนน่ะ
อ๋อช่วยกันตามคันเลยอ่ะอ๋อ พี่ไปไหนมา
ผมจะไปโรงงานอยุธยาก๊าซเนี่ย
อ๋อครับ
รถหนัก
ขึ้นน่ะ
ไอ้ขี่เข้ามามันมีควันอยู่ใช่ป่ะ
ครับ
พอมีควันอยู่ปุ๊บก็ก็ชะลอนี่แหละ
ครับ
พอชะลอปุ๊บเห็นเห็นรถคันน้ำเนี่ยดำๆแล้วก็ไม่ทันแล้วไงก็ตุ้มก็เลยเบี่ยงมางี้ที่แรกอาจจะมาเบี่ยงมางี้แหละแต่มันไม่ทันเนี่ยมันก็เลยตุ้ม
อ๋อไม่ทัน อ๋อ
ถ้าไม่มีสะพานก็ตก
ควันเนี่ยเต็มถนนเลยเหรอ
เต็มเลยมองมันไม่เห็นเลยแล้วคันนี้ควันลุกอยู่บนรถก็วิ่งพาลูกวิ่งหนีไฟหนีควัน
เออ เออ พี่นั่งนั่งอยู่หน้ารถเหรอ
จ้ะ
อ๋อมาทั้งหมดกี่กี่คนนะพี่
สามคนจ้ะ
อ๋อสามคนตกใจป่ะตอนนั้น
จ้ะ ตกใจมากเลย
รอลูกวิ่งหนีเหรอ
วิ่งหนีควันไปนู่นไกลไปกี่เกือบกิโลน่ะ
ครับสำลักควันป่ะ
จ้ะ สำลักสิ
อ๋อ
สำลักควันนะคิดว่าตายได้แน่เลยหา
อืมแล้วอยากจะฝากบอกคนที่จุดยังไงอ่ะ
ฮะ คนที่จุดอะโอ้โหเร็วมากเลย
เอออย่างนี้อันตรายไง
ทำแบบนี้ไม่ดีเลยแบบอันตรายมากๆเลยไม่น่าเลย
ครับ
เนาะ มันไม่น่ามันมันอันตรายดีนะรถคันหน้ามาน่ะ
อืม ครับ
ที่ว่ามาคันหน้ามาตรงมาเนาะ
อ๋อสวนเนี่ยนะ
กลัวไง
ครับ
กลัวแบบว่าเขามาชนเราเนี่ยมองไม่เห็นมาแบบสภาพแบบเราน่ะรีบลงจากรถด้วยไง
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็ชนเราอีก
อืม ดีนะไม่รถไม่สวนนะพี่นะ
ใช่เนี่ยถ้ารถสวนมาเขาก็ไม่เห็นเขาก็ชนเราอีก
ชนอืม
ชนชนลูกกันแล้วอยู่ข้างหน้า
นี่ทำคนอื่นก็เดือดร้อนนะ
เดือดร้อนมากๆเลยแหละ
อืม
เนี่ยความจริงจะทำงานทำการแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้แก
ครับ ครับเสียเวลานะพี่นะ
เสียเวลาเนี่ยมากๆเลยแหละ
อ๋ออ๋อพี่กับลูกวิ่งหนีเลย
วิ่งแฟนนั่นแหละพาวิ่งหนีวิ่งตามกัน
อ๋อ ควันเยอะเลย
โอ้เยอะมากๆเลยหายใจไม่ออกน่ะ
ครับ
ถ้าถ้าคืนยังอยู่ตรงนี้ตายนะเนี่ย
ครับ
สำลักควันน่ะ
น้ำเหรอ
ครับใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะนะ
อะไรครับ
ไม่เกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็คือเขาเผาหญ้าก็เผาไอ้ต้นหญ้าไอ้ไอ้ต้นต้นข้าวเขา
เผาทุ่งนานะ
เผาทุ่งนาใช่ใช่เออแล้วก็ควันควันเยอะมากมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วก็ชะลอมาเรื่อยๆ
อ๋อแล้วควันมันเยอะป่ะ อืม แต่น้ำก็มาเรื่อยๆนะ
ใช่ก็ชะลอตามตามตามรถหน้ามาเรื่อยแต่ก็รถสิบล้อก็วิ่งมาปูนมันชนตื้นไปเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
ครับ
แล้วนะอยากจะฝากบอกพวกที่จุดยังไงตอนนี้
ผมแย่มากต้องต้องรับผิดชอบเลยงานเนี้ย
ครับ
ต้องเอาให้ถึงที่สุดอ่ะไม่ไม่ไม่ยอมเลย
ครับ
ครับ
ทำคนอื่นก็เดือดร้อนนะนา
อะไรครับ
ทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนด้วย
ใช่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 
เออนะ
อันตรายมากเลยทำเนี้ยอันตรายมากเห็นแก่ตัว
นะเสียเวลาด้วยขายน้ำหรือไง
ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวมากๆทำแบบเนี้ย
ครับ
ครับ
โชคดีไม่มีใครเจ็บนะ
ครับใช่ใช่
อืมน้าจะไปไหนครับ
จะไปส่งน้ำไอ้ลูกค้าในนิคมรจนะเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ก็เลยไปไม่ได้เลยตอนนี้
ไปไม่ได้เลยมีปัญหาเลยนี่
ครับ
ครับ
อืม โอ